จะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน พันครั้งจะขอความว่าฉันมาผูกไว้ข้างหัวใจฉันให้เธอ ฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้สาวกันรักที่มันคอยหน้าไปและขอความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย ให้เธอรักฉันคนเดียวตลอดไป ไม่มีใครอีกแล้วที่ทำเธอหวั่นไหว อยากขอให้รักฉันบนสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน อยากขอให้รักฉันบนสายตาให้เธอมองมาที่ฉันคนเดียวจะได้ไหม ไม่อยากให้เธอหลงรักใคร นอกจากฉัน
ยังโอเคกันอยู่นะคะ ทำไมตาหวานกันหมดเลยล่ะ You have พิรุธนะ จริงๆ คืนนี้ยังอีกยาวไกลนะคะ อยากให้ทุกคนเก็บ energy นี้ไว้ ยังเหลืออีกประมาณ 40 กว่าเพลง ไหนๆวันนี้ก็มาชุดนี้แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ ได้ฟังเพลงประกอบใน ซีรีส์บางกอกคณิกานะคะ ซึ่งเพลงต่อไปนี้ก็เป็นเพลงที่อีกหนึ่งเพลงที่ ยัง ฟ้าชอบมากเลยนะคะโอ้โหชอบ energy นี้มากเลยนะคะ ใครร้องได้ช่วยร้องด้วยละกัน ใครร้องไม่ได้นะคะ ก็ ช่างมันเถอะนะคะไม่เป็นไร ความหมายดีมากๆเลย เขาบอกว่าไม่ว่าเราจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันมักจะทำให้เราผ่านไปเสมอ แล้วก็เชื่อว่าชีวิตเรามักจะสวยงามนะคะ ร้องได้ช่วยร้องด้วยละกันนะคะ
ไกล ไกลแสนไกลเกินตา เพียงสายลมผ่านขอบฟ้าจะเปลี่ยนสี จะโลกนี้นั้นเป็นฝนพรำโปรยไป คือฤดูกาลโลกนี้ยังคงหมุนไป ไม่คิดว่ารักที่มันจะยืนยาวเท่าความพันเปลี่ยน และบางทีเราอาจเรียนรู้คุณค่าไอแดง เมื่อฝนมา ร้องได้ไหม จะยิ้มรับมันเมื่อในใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกข์ที่เราพบผ่านนั่นคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเลือดไหลกอดไว้ทุกความมองมนไม่ว่าจะร้ายดีชีวิตยังคงสวยงาม ใจ อาจจะยังไม่นิ่ง คงไม่นานที่ความรักจะกลับหวนมา อีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าคืนนี้ท้องฟ้าไม่มีหมู่ดาว เราต่างประกายความฝันของเราบนฟ้าให้เป็นแสงดาว ร้องได้ไหม จะยิ้มรับมันเมื่อในใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกข์ที่เราพบผ่านนั่นคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเลือดไหลกอดไว้ทุกความมองมนไม่ว่าจะร้ายดีชีวิตยังคงสวยงาม ร้องได้ไหม ช่วยด้วยไหมท่อนต่อไป พร้อมกันนะ
สุขทุกข์ที่เราพ้นผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้หัวใจมันยังคงทนได้ แม้ น้ำตายังไม่แห้งเลือนไป ก็ไร้ทุกความมองมน ไม่ว่าจะร้ายดีชีวิตยังคงสวยงาม ก็ไร้ทุกความมองมน ไม่ว่าจะร้ายดีชีวิตยังคงสวยงาม เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงนะคะที่พี่ฟ้าชอบมากๆเลยในฉากมา ก็เราสามารถที่จะช่างแม่งมัน แล้วก็ใช้ชีวิตให้มันแบบว่าสวยงามได้ในรูปแบบของเรานะคะสุดท้ายแล้วคือฟังเสียงตัวเองให้เยอะๆไม่ว่าเราจะเจอเรื่องอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายคนที่ยังอยู่กับเราในทุกๆวันในทุกๆวินาทีก็คือตัวเราเองนะคะซึ่งเพลงนี้ก็ความหมายดีมากๆขอมอบให้กับทุกๆคนที่อยู่ในนี้แล้วก็ที่ดูอยู่ทางกลุ่มปิดทางบ้านนั่นเองนะคะ ซึ่ง ขอบคุณค่ะในเพลงต่อไปก็ยังคงอยู่ใน ซีรีส์บางกอกคณิกาซึ่งอันนี้เป็นเพลงที่พี่ฟ้าก็ชอบมากๆเช่นเดียวกันซึ่งร้องบ่อยแล้วแหละเมื่อวานก็ร้องวันนี้ก็อยากจะเอามาร้องอีกนะคะหวังว่าทุกคนจะร้องได้นั่นคือเพลงยายแลมนั่นเองซึ่งจริงๆเนี่ยคนฝรั่งร้องนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ไม่ใช่นะคะ อะไรเหรอ อะ หมุนมาทำไม อ๋ออยากดู รู้จักคำว่าอกเอวโพกไหมคะ ขนาดนี้ เอาไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ช่วงต่อไปนะคะอันนี้เป็นเพลงช้าอยู่อยากให้คนอยู่ในมวลของความซึ้งอยู่นะคะ แม้ว่าบางจุดมันจะแย่งซีนก็เถอะนะคะแต่ว่าถ้าเปิดข้างนี้แล้วก็ ตายแล้ว รู้จักคำว่าไม่มีที่สิ้นสุดไหมคะ ต่อลมหายใจได้อีกนานเนาะ โอเค อ่ะ โอ้ มีเพลงหลายเพลงเลย อีกหลายเพลงเลย ไม่ว่าจะวัยเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่ ขอให้ทุกคนได้เจอความรักดีๆ ได้เจอคนที่เขาเสมอต้นเสมอปลาย ขอให้ทุกคนสมหวัง ขอให้ได้เจอคนดีๆ จะได้ไม่เจ็บเหมือนกับเพลงนี้ค่ะ ร้องได้ไม่ต้องร้องนะคะ อยากร้องคนเดียว ล้อเล่น
ใจโลกมันก็ตายไปแล้ว ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยนไปเพราะฉันและเธอเท่าเทียมกันประวัติศาสตร์ในวันนี้จะแตกต่างจากวันนั้น เราของเราจะทันสมัย
ร้องได้หรือเปล่า เอาหน้ามันเพลงในวัยเรา
ไม่มีเกียรติเป็นผู้นำ ประวัติศาสตร์ที่แล้วมาจะถูกจดบันทึกใหม่ คงไม่มีแบบนี้อีกมันโบราณมันออกจะโบราณมันไม่เป็นรุ่นใหม่ บอกเธอตามตรงฉันบอกอย่างจริงใจโลกมันก็ตายไปแล้ว ศาสตร์จะไม่ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยนไปเพราะฉันและเธอเท่าเทียมกันประวัติศาสตร์ในวันนี้จะแตกต่างจากวันนั้น เราของเราจะทันสมัย จะทันสมัย
ซึ่งถือว่าเป็นตอนจบที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็ฝากด้วยละกันสำหรับใครที่ดูอยู่ทางกลุ่มปิดหรือว่าที่อยู่ในที่นี้ใครที่ยังไม่เคยดูบางกอกคณิกานะคะ พี่ฟ้าฝากดูย้อนหลังนะคะในแอปวันดีด้วยละกันนะคะ ถือว่าเป็นเพลงที่น่ารักมากๆ ส่วนในเพลงต่อไปถือว่าเป็นเพลงใหม่มากๆสำหรับพี่ฟ้า คิดว่าทุกคนร้องได้อยู่แล้วให้ช่วยร้องด้วยกัน แต่ว่าจริงๆอยากให้ทุกคนช่วยกันเต้นนะ ถ้าเต้นได้เพลงนี้จะสนุกมากเลยนะคะ พร้อมยังใกล้เขาเรียกว่าช่วงท้ายๆของงาน meeting แล้วใครที่แบบว่ากลุ่มๆกำลังได้ที่ต้องลุกขึ้นเต้นแล้วนะ โอเคไหม พร้อมไหม พร้อมไหม โอ้เบามาก ก็ยังเบาอยู่ดี ยังเบาอยู่ดีอ่ะ Let's go. โอ้ถือเพลงอยู่ตั้งนานจริงๆจริงๆแล้วตัวเองไลฟ์นี้นี่เอง
โอ้ลิ้นดีสุดๆ แต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาแมนล้วนปานดาราโกสิบ่หุ่นมาชอบคือกันแท้นออายสั่งมาอยากอายตอนว่านำผู้สาวสั่งมาอยากอายตอนว่านำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นเลยแท้นอ โอ้ โอ้ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้อยกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้อยนุ่นใส่แม่สบายนุ่นใส่หน้าต่างมาโอ้เสียนน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้เสียนน้องน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้พระคุณลูกหลงลืมหัวสิลืมหัวสิโอ้ โอ้ละนา โอ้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 ลืมหัวสิลืมหัวสิโอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิลืมหัวสิลืมหัวสิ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  โอ้ โอ้ละนะ ลืมลืมลืม ลืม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 หัวสิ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  ฝั่งนี้ว่าไงง่วงหรือยัง ง่วงยังยังนะ ไหนขอเร็วหน่อยแต่งตัวมาแมนหุ่นปานดารา แต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกสิบ่หุ่นมาชอบคือคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาว ไปไหนอะสร้างว่านำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นได้แท้นอ โอ้ โอ้ละนะ กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้อยกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้อยนุ่นใส่แม่สบายนุ่นใส่หน้าต่างมา โอ้เสียนน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้เสียนน้องเห็นแล้วอยากหัวเราะโอ้พระคุณลูกหลง ลืมหัวสิลืมหัวสิ โอ้ โอ้ละนะ โอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิลืมหัวสิโอ้ ลืมหัวสิลืมหัวสิลืมหัวสิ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  โอ้
เอาล่ะเอาล่ะ เพลงต่อไปถือว่าเป็นเพลงใหม่มากๆสำหรับพี่ฟ้า คิดว่าทุกคนร้องได้อยู่แล้วร้องได้ช่วยร้องด้วยละกันนะคะ โอเคไหม ร้องง่ายมากๆ พร้อมไหม เอางี้ คิดว่าทุกคนน่าจะ ได้ที่แล้วแหละ คงอยากจะลุกขึ้นเต้นแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเพลงต่อไปถามหน่อย ขอดูมือคนโสดหน่อยได้ไหมคะ เอาดีๆโสดจริงหรือเปล่า เดี๋ยวมาเอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะโสดเล่นๆไม่เอานะ โสดจริงหรือเปล่า อย่ามาโสดแค่ชีวิตจริงแต่ว่าออนไลน์ตั้ง status ไม่เอานะ จะมาหลอกกันนะ ถือว่างานวันนี้เปิดโอกาสให้กับคนที่โสดละกันเนาะ เพราะว่าจริงๆอ่ะเราอยู่ด้วยกันโอ้โหหลายชั่วโมงแล้วนะ เป็นช่วงคอนเสิร์ตเพราะเดี๋ยวหลังจากจบพี่ฟ้าก็จะมี น้องๆได้เล่นต่อถือว่าเราเปิดโอกาสให้คนโสดได้ represent ตัวเองละกัน เอางี้ถามแค่ว่า คนโสด พอจะเล็งในงานได้บ้างหรือยัง เฮ้ยทำไมพยักหน้าล่ะ ได้แล้วเหรอ คนนี้ เอางี้อย่าไปคิดว่าคนสวยจีบยากจริงๆไม่ยากหรอกนะคะลองเข้ามาก่อน จริงๆไม่ยากหรอกนะ อะไรนะ อะไรนะ โสด โสดต่อไปแหละดีแล้ว ใช้ชีวิตโสดๆบ้างก็ไม่เสียหายหรอก จะไปรีบมีแฟนทำไมมีตังค์ดีกว่านะคะชีวิตคนเรา ได้ที่กันหรือยังถามแค่นี้ก่อน ตอนนี้กี่โมงนะคะ
กี่ทุ่มไม่รู้ ดูแต่
มีนาฬิกาเหรอ
ไม่มี
แล้วมีเวลาให้เราหรือเปล่า ว่าแต่กี่โมงนะเมื่อกี้บอกว่าอะไรกี่โมง4 ทุ่ม จริงๆอ่ะกำหนดคือเขาบอกว่า 4 ทุ่มครึ่งก็คืองานเลิก แต่ว่าเดี๋ยวเราไหลกันไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ เดี๋ยวหลังจากที่ฟ้าลงแล้วเดี๋ยวลงไปเต้นด้วยเอาว่าวันนี้เอาให้เต็มที่เลยต้องบอกว่าขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้นะคะจริงๆเราเจอกันหลายงานมากๆงานฟรีบ้างเสียตังค์บ้างกลุ่มปิดบ้างอะไรบ้างแต่ว่าวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่มากันด้วยใจจริงๆแล้วพี่ฟ้ารู้สึกว่าจริงๆแอบกังวลเหมือนกันว่าเอ๊ะวันนี้เราจะมีคนมาหาหรือเปล่าแต่ว่าวันนี้ก็ท่วมท้นเกินกว่าที่คิดเอาไว้จริงๆขอบคุณที่รักแล้วก็ support กันอย่างดีนะคะแล้วก็หวังว่าจะได้เจอทุกคนในงานต่อๆไปจริงๆพี่ฟ้าว่าวันนี้สำหรับ 1,000 บาทถือว่าคุ้มมากๆเพราะว่าเราอยู่กันแบบว่าหลายชั่วโมงแล้วก็อยู่กันแบบว่าใกล้มากๆไม่มี VIP ไม่มีเขาเรียกว่าพิเศษใดๆทั้งสิ้นใครอยู่ข้างหน้าด้านหลังถ้ามองไม่ชัดขยับมาด้านหน้าก็ได้นะคะ ถ้ามองไม่ชัด ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ตายแล้วว้ายตายแล้วขอบคุณนะคะขอบคุณที่ดี แพ้เชิ้ตขาวเหรอไม่อยากเป็นแม่ไม่อยากเป็นแม่อยากเป็นอะไร อยากเป็นเมียเหรอ ขอบคุณมากนะคะเก็บไว้ละกันหม่ามี้ไม่ค่อยจะเหลือแล้วเนี่ยดอก ขอบคุณนะคะโอ้ยขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบด้วยนะคะสบายตาค่ะขอบคุณมากเลยสำหรับสีเขียวสีเขียวหมายถึงแบงค์ใช่ไหม ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ หนูนับไว้ประมาณ5 ใบ
แบงค์เข้าอย่าปิว
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ 2 ใบ จับฉลากเพลงตอบอ๋อใช่ จ๋า ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบ คนคุ้นเคยกันไม่น่าจะทำกันแบบนี้หรอก ให้มา1,000บอกทอน900ฮะ อะไรอะไรอ่ะ อะไรจ๊ะ สีอะไร สีอะไรจ๊ะ สีเทา หืม บ้านอยู่แถวไหนกัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ถือแก้วกูรู้เลยเนี่ยตอนนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ กลับไปเล่นบ้านไป ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ เฮ้ยขอบคุณมากค่ะน่ารัก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ5 บาทเก็บไปเติมตังค์นะ ไว้เล่นเกมลูกขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อุ้ย5 บาทก็เอาค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอาไปรุ่นสร้างตัว จ้ะ ค่ะ อ๋อ สบายใจแล้วนะ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตถอดไปเดี๋ยวมันจะไม่เข้ากับ character เพลงต่อไปนะคะ เพลงต่อไปเนี่ยมันร้องคนเดียวไม่ได้เดี๋ยวต้องเชิญเขาเรียกว่ามันอยู่ในบางกอกคณิกาแหละก็ว่าได้ซึ่งหลายๆคนก็คงจะลุ้นโดยเฉพาะแฟนคลับของน้องมีนาเนาะ